เมื่อจอมโจรที่เก่งที่สุดในโลกต้องร่วมมือกับนักสืบฝีมือฉกาจออกตามล่าสมบัติที่ไม่เคยมีใครเห็นมันมาก่อน สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับการสปอยหนังเรื่อง Red Notice โดยที่หนังเรื่องนี้ก็จะเล่าเรื่องราวของจอมโจรที่ออกขโมยสิ่งของมากมาย แต่แล้วจอมโจรคนนี้ก็ต้องจับพลัดจับผลูมาร่วมมือกับตำรวจที่เป็นคนจับตัวเขาเองเข้าคุกกับมือ และเมื่อพวกเขาร่วมมือกันก็ไม่มีสิ่งของชิ้นไหนที่จะสามารถปลอดภัยไปจากพวกเขาได้ โดยที่ทั้งสองคนจะต้องเจอกับอะไรบ้าง และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไง เราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังได้เล่าเรื่องโดยเริ่มที่เรื่องราวของคลีโอพัตราในอดีตการช่วงยุคสมัยของเธอ ได้มีไข่ทองคำ3ใบถูกสร้างขึ้น เพื่อแสดงความเรืองอำนาจในยุคสมัยนั้น โดยไข่ทองคำทั้ง 3 ก็ได้ถูกตั้งชื่อว่าไข่ของคลีโอพัตราแต่เมื่อเธอสิ้นชีพลงไข่ทั้ง 3 ก็ได้หายสาบสูญไป ไข่ของคลีโอพัตรา1ลูกในปัจจุบันได้จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่กรุงโรม ซึ่งในตอนนี้งานจัดแสดงไข่ของคลีโอพัตราก็กำลังจะเริ่มขึ้น ชายร่างใหญ่คนหนึ่งเขาได้เดินทางมาที่นี่ ซึ่งชายคนนี้ก็มีชื่อว่าฮาร์ดลีย์เขาเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยวิเคราะห์พิเศษของ FBI โดยที่ฮาร์ดลีย์ก็ได้เดินทางมาที่พิพิธภัณฑ์พร้อมกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอินเตอร์โพล ฮาร์ดลีย์เดินทางมาที่นี่ก็เพราะว่าเขาตามจับจอมโจรมือหนึ่งอยู่ ซึ่งเขาก็มั่นใจว่าโจรคนนี้จะต้องมาขโมยไข่คลีโอพัตราที่จัดแสดงอยู่ที่นี่อย่างแน่นอน เมื่อทั้งสองคนมาถึงทั้งคู่ก็รีบตรงดิ่งไปที่ไข่ของคลีโอพัตราในทันที ฮาร์ดลีย์ได้เอาเครื่องสแกนความร้อนสแกนไปที่ไข่ใบนั้น และถ้าหากไข่ใบนั้นเป็นของจริงมันจะต้องเป็นสีแดง ปรากฏว่ามันไม่มีสีแดงในเครื่องสแกนเลย แต่ผอ.ของพิพิธภัณฑ์ก็ยังไม่เชื่อว่าไข่ได้ถูกขโมยไปแล้ว เพราะว่าที่นี่มียามคอยรักษาความปลอดภัยเยอะมากๆ ฮาร์ดลีย์ที่เห็นแบบนั้นก็เลยทำการยืนยันอีกครั้ง โดยการหยิบน้ำอัดลมของเด็กหนุ่มคนหนึ่งมา และเทมันลงไปที่ไข่ของคลีโอพัตราท่ามกลางผู้คนมากมายที่ตกใจกันมากๆ แต่ทุกคนก็ต้องตกใจมากกว่านี้อีก เพราะว่าไข่ใบนี้ได้ละลายในทันที ซึ่งนี่ก็สามารถพิสูจน์ได้แล้วว่าไข่ใบนี้นั้นเป็นของปลอม ฮาร์ดลีย์ได้สั่งให้ทุกคนห้ามออกจากที่นี่ในทันที และเขาจะออกตามล่าคนที่ขโมยไข่ใบนี้ไปเอง ซึ่งทันทีที่ฮาร์ดลีย์สั่งปิดพิพิธภัณฑ์โจรคนที่ขโมยไข่ก็รีบวิ่งหนีออกไป ฮาร์ดลีย์ได้รีบวิ่งตามไป แต่ปรากฏว่าชายคนนี้นั้นวิ่งเร็วมากๆ โดยที่จอมโจรคนนี้เขามีชื่อว่าโนแลน โนแลนเขาก็ได้รีบวิ่งหนีทั้งฮาร์ดลีย์และก็คนของพิพิธภัณฑ์ที่วิ่งตามไป ซึ่งโนแลนเขาก็ได้วิ่งหนีไปทางนั่งร้าน และก็จัดการกับคนของพิพิธภัณฑ์จนหมด แต่เมื่อเขาปีนไปที่ด้านบนก็ต้องเจอเข้ากับฮาร์ดลีย์ที่มาดักรออยู่แล้ว ตัวของฮาร์ดลีย์ที่เป็นนักวิเคราะห์ของ FBI เขานั้นรู้ถึงตัวตนของโนแลนเป็นอย่างดี แถมยังรู้อีกว่าโนแลนจะต้องมาขโมยไข่ของคลีโอพัตราที่นี่แน่ๆ เขาจึงมาดักจับโนแลนที่นี่ ซึ่งดูเหมือนว่าตัวฮาร์ดลีย์นั้นจะเดาถูก ฮาร์ดลีย์ได้สั่งให้โนแลนคืนไข่ให้กับเขา ซึ่งโนแลนที่รู้ว่าตัวเองไม่สามารถหนีไปได้แล้ว ก็เลยยื่นไข่คืนให้กับฮาร์ดลีย์แต่ในระหว่างนั้นก็ได้มีคนของพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาพอดี โนแลนจึงได้ใช้จังหวะนี้ พุ่งชนฮาร์ดลีย์กระเด็นออกมาที่ด้านนอก และก็ได้กระโดดลงไปด้านล่าง พร้อมกับขโมยรถหนีไป แต่ตัวของฮาร์ดลี่ก็ยังตามล่าโนแลนอย่างไม่ลดละจนสุดท้ายฮาร์ดลี่ก็ได้ขับรถเข้าไปชนกับข้างทางทำให้เขาไม่สามารถตามโนแลนต่อไปได้ทำให้จอมโจรโนแลนคนนี้ก็สามารถหนีไปได้อย่างลอยนวลตัดภาพไปที่เกาะบาหลี2วันถัดจากเหตุการณ์ก่อนหน้าโนแลนได้กลับมาที่บ้านพักของเขาด้วยอาการดีใจพร้อมกับไข่ของคลีโอพัตราที่เขาเพิ่งขโมยมาแต่โนแลนก็ต้องดีใจได้ไม่นานเพราะว่าฮาร์ดลี่ได้มารออยู่ในบ้านของเขาแล้วฮาร์ดลี่ได้ทำการแกะรอยที่อยู่ของโนแลนจนเขาสามารถรู้บ้านของโนแลนจนได้ฮาร์ดลี่ก็เลยมาดักรอโนแลนที่นี่แถมเขายังไม่ได้มาคนเดียวฮาร์ดลี่ยังมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของอินเตอร์โพลจำนวนมากทำให้ในตอนนี้โนแลนไม่มีทางหนีรอดไปจากที่นี่ได้แล้วซึ่งถึงแม้ว่าตัวโนแลนจะเจ็บใจเพียงแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยตัวโนแลนได้ถูกเจ้าหน้าที่ของอินเตอร์โพลพาตัวไปดำเนินคดีส่วนไข่ของคลีโอพัตราก็ได้ถูกนำขึ้นรถหุ้มเกราะเพื่อนำกลับไปที่พิพิธภัณฑ์อย่างแน่นหนาโดยที่ตัวของฮาร์ดลี่เป็นคนนำมันขึ้นรถกับมือเองแต่ดูเหมือนว่าในระหว่างที่ฮาร์ดลี่กำลังจะกลับมาขึ้นรถได้มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้แอบไปเปิดประตูรถด้านหลังฮาร์ดลี่ที่สงสัยเขาก็เลยเดินไปดูซึ่งไข่ของคลีโอพัตรามันก็ยังอยู่ดีฮาร์ดลี่ก็เลยเดินกลับมาขึ้นรถเพื่อเดินทางกลับไปแต่ตัวของฮาร์ดลี่ไม่ได้รู้เลยว่ามีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้แอบสับเปลี่ยนไข่ปลอมใส่ลงไปในกล่องและได้ขโมยไข่ของคลีโอพัตราออกไปแล้วและดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่คนนี้จะมีทักษะการขโมยที่ดีเยี่ยมซึ่งในตอนที่ฮาร์ดลี่เดินมาเช็คและไม่เจออะไรก็เพราะว่าเขานั้นซ่อนตัวอยู่ใต้ท้องรถนั่นเองผ่านมาหลายวันจากเหตุการณ์ที่โนแลนนั้นถูกจับตัวของฮาร์ดลี่กำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่บาร์เพื่อฆ่าเวลารอเครื่องบินที่เขานั่งนั้นออกแต่จู่ๆดัสหัวหน้าของอินเตอร์โพลก็ได้มาหาเขาซึ่งเธอก็มาพร้อมกับไข่ของคลีโอพัตราที่มีมูลค่าสูงมากๆเธอได้นำมันมาโยนลงที่พื้นต่อหน้าต่อตาของฮาร์ดลี่และทันทีที่ไข่ใบนี้ตกลงสู่พื้นมันก็ได้แตกออกนั่นจึงหมายความว่าไข่ใบนี้มันไม่ใช่ไข่ทองคำของคลีโอพัตรามันเป็นไข่ปลอมที่ถูกสับเปลี่ยนในตอนขนย้ายตัวของดาร์ธเธอจึงสงสัยฮาร์ดลี่เป็นคนแรกเพราะว่าฮาร์ดลี่นั้นเป็นคนนำไข่ไปขึ้นรถแถมเธอยังเจอกับฮาร์ดลี่ได้ไม่นานเธอจะคิดว่าฮาร์ดลี่เป็นคนขโมยไข่ไปแน่นอนและถึงแม้ว่าฮาร์ดลี่จะพยายามแก้ตัวสักแค่ไหนเธอก็ไม่ฟังเลยดาร์ธนั้นพูดออกมาแต่อย่างเดียวว่าเธอได้เตรียมที่พิเศษไว้ให้สำหรับชายร่างโตคนนี้แล้วให้มันสาสมกับที่ฮาร์ดลี่นั้นกล้าหักหลังเธอโดยสถานที่ที่ดาร์ธเตรียมไว้ให้กับฮาร์ดลี่มันก็คือคุกบนยอดเขาในรัสเซียตัวฮาร์ดลี่ที่ไม่สามารถแก้ต่างอะไรได้เลยก็ได้ถูกพาตัวมาที่นี่ซึ่งทันทีที่ฮาร์ดลี่มาถึงก็ต้องเจอเข้ากับโนแลนที่ถูกพาตัวมาก่อนแล้วโนแลนได้กวนประสาทฮาร์ดลี่ทันทีเมื่อเจอกันเนื่องจากฮาร์ดลี่เป็นคนจับเขาเข้าตารางเองฮาร์ดลี่ได้เล่าเรื่องราวที่เขาถูกจับให้กับโนแลนฟังซึ่งเขาก็คิดว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญคนที่อยู่เบื้องหลังจะต้องเป็นบิชอปคนที่ให้ข้อมูลของโนแลนมาแน่ๆซึ่งตัวของฮาร์ดลี่ก็ต้องการออกไปตามจับตัวบิชอปเพื่อล้างมลทินให้กับตัวเองแถมคนที่ชื่อบิชอปคนนี้ก็หัวแหลมมากๆที่เขายิงปืนนัดเดียวสามารถส่งนักสืบที่เก่งมากๆอย่างฮาร์ดลี่มาเข้าคุกได้แถมยังจับโนแลนจอมโจรมือหนึ่งเข้าคุกได้อีกซึ่งก็ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นเขายังสามารถเอาไข่ของคลีโอพัตราไปได้ด้วยทางด้านโนแลนที่ได้ฟังเขาก็รู้ได้ทันทีว่าบิชอปนั้นจะต้องออกไปขโมยไข่ของคลีโอพัตราอีกฟองหนึ่งแน่ๆเพราะว่าไข่ของคลีโอพัตรา3ฟอง สามารถขายได้ถึง 300 ล้านเหรียญ เนื่องจากได้มีมหาเศรษฐีชาวอียิปต์ต้องการมันไปเป็นของขวัญวันแต่งงานให้กับลูกสาว หมายความว่าเดอะบิชอปจะต้องออกตามล่าไข่คลีโอพัทราที่เหลือแน่ๆ โดยที่ไข่ใบที่ 2 อยู่กับพ่อค้าอาวุธที่ชื่อว่าซอตเตอร์เวอร์เช่ ตัวเวอร์เช่นั้นเป็นพ่อค้าอาวุธที่โหดเหี้ยมมากๆ เขาชอบบีบคอฆ่าคนเป็นงานอดิเรก โดยที่ตัวของเวอร์เช่นั้นมีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลมากๆ หนึ่งในนั้นก็มีไข่ของคลีโอพัทราอยู่ด้วย โนแลนก็เลยคิดแผนว่าจะต้องไปขโมยไข่ใบนั้นมาให้ได้ก่อนเดอะบิชอป โดยที่แผนของโนแลนก็คือการแฝงตัวเข้าไปในงานเลี้ยงของเวอร์เช่ เนื่องจากเวอร์เช่ได้จัดงานเลี้ยงให้กับลูกค้าอยู่ตลอด แถมลูกค้าของเขายังเป็นคนที่มีชื่อเสียงเลยปิดหน้ามางานกันทุกคน จึงง่ายต่อการแฝงตัวเข้าไป แต่สิ่งที่ยากกว่าก็คือระบบรักษาความปลอดภัยของที่นี่ มียามมากมายรักษาการอยู่ กล้องวงจรปิดที่นี่ก็มีมากเช่นเดียวกัน แถมห้องนิรภัยที่เวอร์เช่เก็บของไว้ ก็ต้องใช้รหัสจากมือถือของเวอร์เช่พร้อมกับการสแกนใบหน้าและเสียงของเวอร์เช่เองด้วย นี่จึงเป็นสิ่งที่ยากมากๆ แต่ต่อให้มันจะยากแค่ไหนไม่ว่ายังไงพวกเขาก็ต้องเอาไข่ใบนั้นมาให้ได้ก่อนบิชอป ตอนแรกฮาร์ลีย์ก็ไม่ยอมร่วมมือ เพราะว่าเขานั้นเป็นตำรวจเขาไม่ต้องการขโมยของเหมือนโจร ทันทีที่โนแลนเห็นแบบนั้น ก็เลยป่าวประกาศทุกคนไปว่าตัวของฮาร์ลีย์นั้นเป็นตำรวจทำให้มีนักโทษคนหนึ่งมาหาเรื่องฮาร์ลีย์ซึ่งฮาร์ลีย์ก็โดนชายคนนั้นซัดจนหมอบ หลังจากนั้นพวกเขาก็ถูกเจ้าหน้าที่หิ้วกลับไปที่ห้องขัง ฮาร์ลีย์นั้นโกรธโนแลนมากๆที่เขานั้นทำแบบนั้น แต่ก่อนที่ฮาร์ลีย์จะได้ทำอะไร ผู้คุมเรือนจำแห่งนี้ก็ได้เรียกทั้งคู่ไปพบ ทั้งคู่ได้ถูกพาตัวไปที่ห้องของผู้คุมในทันที แต่แล้วคนที่รอทั้งคู่อยู่ก็ไม่ใช่ผู้คุมกลับเป็นเดอะบิชอปคนที่ส่งทั้งคู่เข้าคุกนั่นเอง ตัวเดอะบิชอปเธอมาที่นี่ก็เพื่อต้องการยื่นข้อเสนอให้กับโนแลน เธอได้ยื่นข้อเสนอให้โนแลนบอกที่อยู่ของไข่ใบที่ 3 มาซะ แต่โนแลนก็ไม่ยอมบอกเพราะว่าตอนนี้ตัวของเดอะบิชอปก็ยังไม่ได้ไข่ใบที่ 2 มาเลย ยังไงเธอก็เอามันไปขายเพื่อรับเงิน 300 ล้านไม่ได้แน่ๆ แต่เดอะบิชอปเธอก็ได้บอกไปว่าอีกไม่นานไข่ใบที่ 2 ก็ต้องตกอยู่ในมือของเธอ และถึงแม้ว่าโนแลนจะไม่ยอมร่วมมือยังไงซะไข่ทั้งหมดก็ต้องเป็นของเธออย่างแน่นอน ซึ่งถึงแม้ว่าโนแลนจะไม่ให้ความช่วยเหลืออะไรเธอก็ไม่สนใจ เธอได้เดินออกจากห้องไปพร้อมกับบอกผู้คุมให้ใช้แรงงานทั้งสองคนให้หนักเลย ทั้งสองเลยถูกพาตัวไปขนหินเพื่อซ่อมกำแพงที่เป็นรู ทั้งคู่ก็เลยต้องพากันออกแรงเพื่อซ่อมกำแพงนี้ ตัดภาพมาในตอนกลางคืนในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังนอนอยู่ โนแลนนั้นสงสัยว่าตัวของฮาร์ลีย์นั้นรู้เรื่องราวของตัวเองกับพ่อได้ยังไง เพราะว่าในตอนที่ฮาร์ลีย์ไปจับโนแลนที่บ้าน ฮาร์ลีย์ได้พูดถึงเรื่องราวของพ่อของเขาด้วย ฮาร์ลีย์ก็เลยได้บอกกับโนแลนไปว่าคดีของเขานั้นมันขุดไม่ยากหรอก โนแลนที่ได้ยินเรื่องของพ่อจากปากฮาร์ลีย์ก็เลยเล่าย้อนกลับไปในตอนที่เขาเป็นเด็ก พ่อของโนแลนนั้นเป็นตำรวจ แต่พ่อของเขาก็ชอบกล่าวหาว่าโนแลนนั้นชอบขโมยของ และมีครั้งหนึ่งที่พ่อของโนแลนกล่าวหาว่าเขานั้นขโมยนาฬิกาของตัวเองไป แต่เมื่อเขารู้ว่านาฬิกาของตัวเองนั้นไม่ได้หายไปไหน ซึ่งมันก็อยู่ในบ้านนั่นแหละ เขานั้นไม่เคยขอโทษโนแลนสักครั้งทำให้ความสัมพันธ์ของสองพ่อลูกนี้มันแย่ มากๆ แต่เมื่อโนแลนถามกลับไปถึงพ่อของฮาร์ลีย์บ้าง ฮาร์ลีย์นั้นกลับไม่ยอมเล่าเพราะว่าเขาไม่ชอบพ่อของตัวเองมาก เช้าวันถัดมาฮาร์ลีย์ก็ได้ถามโนแลนไปว่าเมื่อไหร่พวกเขาจะแหกคุก เนื่องจากในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันงานของเวอร์เช่แล้ว โนแลนก็เลยบอกกับฮาร์ลีย์ไปว่าเขานั้นคิดแผนออกแล้ว โนแลนได้เอาสบู่ผสมกับกีซาลีน จนกลายเป็นระเบิดระเบิดในห้องที่พวกเขาทำงานอยู่ และเมื่อเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบพวกเขาก็ใช้จังหวะนี้วิ่งหนีออกไป ต่อมาโนแลนก็ได้ใช้คีย์การ์ดที่เขาขโมยมาในตอนที่ฮาร์ลีย์มีเรื่องและเจ้าหน้าที่เข้ามาห้าม เขาได้ใช้คีย์การ์ดนี้เปิดประตูจนสามารถพาทั้งสองคนไปที่ด้านนอกได้ หลังจากนั้นโนแลนก็ได้รีบวิ่งไปที่กำแพงที่พวกเขายกหินไปซ่อม และโนแลนก็ได้ดึงหินก้อนเล็กก้อนหนึ่งออกทำให้กำแพงนั้นเกิดพังและเป็นรู ซึ่งทั้งคู่ก็ใช้กำแพงนี้ไต่หลบหนีออกไปด้านนอก ทางด้านผู้คุมที่รู้ว่ามีคนหลบหนีออกไปก็ได้ออกมาตามล่า ซึ่งเมื่อพวกเขาออกมาด้านนอกได้ก็ต้องเจอเข้ากับโนแลนและฮาร์ลีย์ที่กำลังหลบหนีเหล่าคนของผู้คุมก็เลยพยายามยิงสกัดทั้งคู่ ทางด้านฮาร์ลีย์ที่เห็นว่ามีฮอจอดอยู่ไม่ไกลก็เลยบอกให้โนแลนวิ่งไปที่ฮอลำนั้น เพื่อจะได้เอาฮอนี้บินหลบหนีออกไปจากที่นี่ ส่วนเขาจะยื้อเวลาไว้ให้เอง ทางด้านโนแลนที่เห็นแบบนั้นก็เลยรีบวิ่งไป ฮาร์ลีย์ยิงต่อสู้กับคนของผู้คุมอยู่สักพักหนึ่งจนกระสุนของเขาหมด ฮาร์ลีย์จึงตัดสินใจวิ่งไปที่ฮอที่โนแลนวิ่งไปก่อน แต่แล้วผู้คุมก็ได้ใช้ RPG ยิงเข้าไปที่ตัวของฮาร์ลีย์อย่างจัง ซึ่งจากแรงระเบิดก็ทำให้สะพานที่ฮาร์ลีย์กำลังวิ่งไปนั้นพังลงจนตัวของฮาร์ลีย์เกือบจะตกลงไปด้านล่าง โชคยังดีที่ชายร่างโตคว้าเชือกไว้ได้ทัน เขาจึงรีบไต่ขึ้นมา ส่วนโนแลนที่เห็นว่าฮาร์ลีย์คงตกตายไปแล้ว เขาก็เลยจะขับฮอบินหนีไป ทางด้านฮาร์ลีย์ที่เห็นแบบนั้นก็เลยรีบปีนขึ้นมาพร้อมกับวิ่งพุ่งกระโจนเข้าไปที่ฮอ ซึ่งฮาร์ลีย์ก็สามารถขึ้นมาได้อย่างหวุดหวิด แต่แล้วดูเหมือนว่าความซวยของทั้งสองคนก็ยังไม่หมด เพราะว่าผู้คุมได้ซัด RPG ใส่มาที่ฮอ แต่ด้วยไหวพริบของฮาร์ลีย์เขาก็ได้ไปเปิดประตูฮออีกข้างหนึ่งทำให้ RPG พุ่งผ่านฮอไป และพวกเขาก็สามารถบินหนีออกมาจากคุกนี้ได้ ทางด้านเดอะบิชอปเธอได้เข้าไปที่สำนักงานของอินเตอร์โพลเพื่อใช้คอมของที่นี่ส่งข้อมูลไปหาดาร์ซึ่งนั่นก็เป็นข้อมูลของฮาร์ลีย์และโนแลนแถมยังบอกถึงตำแหน่งงานเลี้ยงของเวอร์เช่ที่จัดขึ้นอีก ดาร์ที่ได้ข้อมูลมาแล้วก็เลยเตรียมตัวจะไปจับทั้งคู่อย่างเต็มที่ ตัดมาทางด้านคู่หูจำเป็น ในตอนนี้ทั้งคู่ได้เดินทางมาถึงงานเลี้ยงของเวอร์เช่แล้ว ตัวฮาร์ลีย์ได้ปลอมตัวเข้ามาเป็นแขก ส่วนโนแลนนั้นปลอมตัวเป็นเด็กเสิร์ฟน้ำ ทั้งสองก็ได้แบ่งหน้าที่กัน โดยที่โนแลนนั้นจะเป็นคนไปเอาลายนิ้วมือของเวเชอร์มา ส่วนตัวของฮาร์ลีย์นั้นจะต้องไปเอามือถือของเขามาให้ได้ ทั้งสองคนได้แยกย้ายกันไปทำตามแผน แต่ทันทีที่ฮาร์ลีย์เห็นตัวของเดอะบิชอปที่มาที่นี่เช่นกัน ฮาร์ลีย์ก็ได้เดินปรี่ไปหาเธอเพื่อจะจับเธอไปล้างมลทินให้กับตัวเอง และถึงแม้ว่าโนแลนจะห้ามขนาดไหนตัวของฮาร์ลีย์ก็ไม่ฟังแล้ว ฮาร์ลีย์ได้เดินไปหาเดอะบิชอปและบอกกับเธอไปว่าจะจับเธอซะ แต่เดอะบิชอปก็ได้สวนกลับมาว่าที่นี่นั้นเต็มไปด้วยอาชญากร แถมตอนนี้ฮาร์ลีย์ก็ไม่ใช่ตำรวจแล้ว เขานั้นทำแบบนั้นไม่ได้หรอก และเธอก็จะเดินหนี แต่ฮาร์ลีย์ก็ไม่ยอมพร้อมกับจับตัวเธอไว้ และก็ได้พาเธอเต้นรำในระหว่างเต้นรำฮาร์ลีย์ก็ได้บอกกับเดอะบิชอปไปว่าเขาจะจับตัวเธอให้ได้ ไม่ว่ายังไงก็จะต้องล้างมลทินให้กับตัวเองและจับเธอใส่กุญแจมือให้ได้อย่างแน่นอนแต่ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังเต้นรำอยู่เวอร์เช่ที่ดื่มเหล้าก็ได้ฉุนขาดเขาได้วางแก้วเหล้าไว้ให้โนแลนทันทีพร้อมกับเดินปรีไปหาตัวของฮาร์ดลี่และก็เดอะบิชอปเวอร์เช่นั้นไม่พอใจที่มีชายมาทำตัวเด่นในงานของเขาซึ่งทางด้านตัวของฮาร์ดลี่ก็เข้าใจก็เลยขอตัวเดินออกมาแต่ในตอนที่ฮาร์ดลี่เดินออกมาเขาก็ได้เดินไปชนเข้ากับตัวของเวอร์เช่พร้อมกับได้ฉกโทรศัพท์ของพ่อค้าอาวุธคนนี้มาแล้วในตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้ทั้งลายนิ้วมือและมือถือมาแล้วทั้งสองก็เลยแอบลอบเข้าไปที่ห้องเซฟของเวอร์เช่ในทันทีโดยที่ทั้งคู่ก็ได้ลักลอบยามเข้าไปอย่างแนบเนียนแถมยังดัดแปลงภาพจากกล้องวงจรปิดทำให้ไม่มีใครจับได้เลยจนในที่สุดทั้งสองคนก็สามารถเข้ามาด้านในได้ภายในห้องสมบัติของเวอร์เช่เต็มไปด้วยสมบัติมูลค่ามากมายมากๆและที่ด้านหน้าก็คือไข่ของคลีโอพัทราใบที่2ที่พวกเขากำลังตามหาอยู่แต่ก่อนที่ทั้งคู่จะได้ไข่ไปสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นเดอะบิชอปได้โผล่ออกมาขวางทางทั้งสองคนก่อนจะไปถึงไข่ทำเอาทั้งคู่นั้นงงไปเลยว่าเธอนั้นเข้ามาได้ยังไงแต่เดอะบิชอปก็ได้เยาะเย้ยทั้งคู่ไปว่าเธอบอกไปแล้วว่าอีกไม่นานไข่ใบที่2ก็ต้องเป็นของเธอทางด้านฮาร์ดลี่ที่เห็นตัวเดอะบิชอปโดยความที่อยากจะล้างมลทินให้กับตัวเองแถมอยากจะแก้แค้นตัวบิชอปด้วยก็เลยเอากุญแจมือออกมาเพื่อจะจับตัวเธอทางด้านเดอะบิชอปก็เลยสวนกลับไปว่าถ้าคิดว่าทำได้ก็ลองดูทันใดนั้นเธอได้พุ่งเข้าไปโจมตีทั้งคู่ในทันทีดูเหมือนว่าเดอะบิชอปและมีฝีมือการต่อสู้ที่โหดมากๆถึงขนาดที่ชายฉกรรจ์ทั้งสองคนไม่สามารถทำอะไรเธอได้เลยทั้ง3คนได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดจนในที่สุดโนแลนและฮาร์ดลี่ก็ได้พลาดท่าถูกเธอนั้นเล่นงานจนลงไปนอนกองกับพื้นหลังจากนั้นเธอก็ได้เดินกลับไปที่ไข่ของคลีโอพัทราและจะนำไข่นี้ออกไปแต่ก่อนที่เธอจะได้หนีไปจากที่นี่เจ้าของห้องก็ได้กลับมาแล้วทางด้านโนแลนที่เห็นเวอร์เช่ก็เลยทำแกมฟ้องไปว่าตัวของเดอะบิชอปกำลังขโมยไข่ออกไปจากที่นี่แต่แล้วสิ่งที่โนแลนไม่ได้คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นเวอร์เช่ได้เดินไปจูบมือของบิชอปอย่างนุ่มนวลหลังจากนั้นเขาก็ได้แนะนำว่าเดอะบิชอปเป็นเพื่อนร่วมงานของเขาทางด้านเดอะบิชอปก็ได้ตอบกลับไปว่าเธอนั้นบอกแล้วว่าทั้งสองคนต้องมาขโมยไข่แน่ๆหลังจากนั้นคู่หูทั้งสองก็ได้ถูกตีหัวจนสลบและถูกพาตัวไปต่อมาทั้งคู่ได้ตื่นขึ้นจากการถูกน้ำสาดในตอนนี้ทั้งสองคนได้ถูกจับตัวมาทรมานใต้สเตเดียมแข่งกระทิงโดยที่เหตุผลที่ทั้งสองคนถูกจับตัวมาทรมานเพราะว่าตัวของเวอร์เช่และเดอะบิชอปต้องการที่อยู่ของไข่ใบที่3ซึ่งคนที่รู้ก็คือโนแลนนั่นเองแต่โนแลนก็เสียงแข็งกลับไปว่าต่อให้เขาตายเขาก็ไม่ยอมบอกแน่ๆด้านบิชอปเธอก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงโนแลนก็ไม่ยอมบอกเธอจึงพาตัวฮาร์ดลี่ที่เป็นเพื่อนกับโนแลนมาด้วยบิชอปได้ทำการช็อตไฟฟ้าทรมานฮาร์ดลี่เพื่อให้โนแลนยอมคายข้อมูลแต่ถึงแม้ว่าฮาร์ดลี่จะถูกทรมานแค่ไหนโนแลนก็ไม่ยอมบอกเวอร์เช่ที่เห็นว่าโนแลนไม่ยอมบอกก็เลยเป็นคนทรมานฮาร์ดลี่กับมือเอง โดยที่เขาได้เข้าไปบีบคอฮาร์ลีย์จนฮาร์ลีย์นั้นเกือบจะขาดอากาศหายใจตาย ซึ่งโนแลนที่ทนไม่ไหวก็เลยยอมบอกถึงที่อยู่ของไข่ใบที่ 3 โนแลนได้บอกไปว่าไข่ใบที่ 3 ยังอยู่ในอียิปต์อยู่ในพีระมิดที่ฝังศพของคลีโอพัตราและเหตุผลที่โนแลนรู้เพราะว่าคนที่เป็นคนเจอก็คือแม่ของโนแลนนั่นเองด้านบิชอปที่ได้ฟังข้อมูล เธอก็บอกกับเวอร์เช่ไปว่ามันน่าจะเป็นเรื่องจริง เพราะว่าเธอก็อ่านข้อมูลนี้มาเหมือนกัน ซึ่งในตอนนี้ทั้งคู่ก็รู้ที่อยู่ของไข่ใบที่ 3 แล้วเดอะบิชอปก็เลยเปิดแชมเปญเพื่อดื่มฉลอง แต่ทันทีที่เวอร์เช่ดื่มเข้าไป เขาก็ล้มลงในทันที เดอะบิชอปได้ทำการหักหลังเวอร์เช่และก็ได้เอาไข่ใบที่ 2 นี้กลับไป ส่วนทางด้านคู่หูจำเป็นทั้งสองคนก็ทำอะไรไม่ได้ เพียงได้แต่ยืนมองเดอะบิชอปเดินจากไปนั่นเอง ไม่นานนักเวอร์เช่ก็ได้ฟื้นขึ้นมาด้วยอาการมึนงง ซึ่งเวอร์เช่ก็ได้โทษทั้งสองคน ที่เป็นเหตุผลที่ทำให้เขานั้นถูกขโมยไข่ไป เวอร์เช่ได้คว้าปืนของตัวเองยิงไปใส่ทั้งคู่ แต่ด้วยสภาพมึนงงของเขาในตอนนี้เขาก็ยิงไม่โดนทั้งคู่เลย แถมเวอร์เช่ยังยิงไปถูกกุญแจมือของฮาร์ลีย์ทำให้ฮาร์ลีย์หลุดออกมาจากการจับกุมได้ ฮาร์ลีย์ได้จัดการกับเวอร์เช่และกำลังจะหนีออกไป โดยที่เขาก็จะทิ้งโนแลนไว้ที่นี่เพราะว่าโนแลนนั้นหมดประโยชน์แล้ว แต่โนแลนก็ได้ตะโกนบอกว่ายังไงฮาร์ลีย์ก็ต้องพาเขาไปด้วย เพราะว่าเขานั้นโกหกถึงเรื่องที่อยู่ของไข่ใบที่ 3 จนสุดท้ายฮาร์ลีย์ก็เลยต้องพาโนแลนหลบหนีออกมาด้วย ทั้งคู่ได้ปีนหนีขึ้นมาจนมาโผล่ด้านบน stadium ซึ่งตอนนี้ก็กำลังแข่งวิ่งกระทิงอยู่ด้วย ตอนแรกเมื่อทั้งสองคนเห็นแบบนั้นก็เลยจะหลบกลับเข้าไปด้านล่างเหมือนเดิม แต่พวกเขาก็ทำไม่ได้เพราะว่าเวอร์เช่ได้ตามมาและสาดปืนกลใส่พวกเขาด้วยทำให้ทั้งสองคนต้องเผชิญหน้ากับเจ้ากระทิงตัวมหึมา กว่าที่ทั้งสองคนจะหนีมาได้มันก็ทุลักทุเลมากๆ ถึงขนาดที่ฮาร์ลีย์นั้นถูกขวิดไปหนึ่งที แต่ยังไงซะพวกเขาก็สามารถหลบหนีออกมาจากที่นี่ได้ ทั้งคู่ได้พากันนั่งรถไฟหนีไปเหมือนกับคนเร่ร่อน ซึ่งฮาร์ลีย์ก็ฉุนขาดมากๆ ที่โนแลนไม่ยอมบอกข้อมูลของไข่ใบที่ 3 สักที ขณะที่เขาเกือบจะจับโนแลนโยนลงรถไฟไป ซึ่งทางด้านโนแลนที่เห็นว่าผ่านเหตุการณ์อะไรมามากมายร่วมกันขนาดนี้แล้ว เขาก็เลยยอมบอกที่อยู่ของไข่ใบที่ 3 ให้กับฮาร์ลีย์ฟัง จริงๆ แล้วไข่นั้นไม่ได้อยู่ที่อียิปต์แต่ไข่นั้นอยู่ที่เยอรมัน เรื่องราวย้อนกลับไปในยุคที่ฮิตเลอร์นั้นเรืองอำนาจ ฮิตเลอร์ได้ตามเก็บของล้ำค่ามากมายไว้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือไข่ของคลีโอพัตรา แต่ในตอนที่อำนาจของฮิตเลอร์กำลังจะหมดไป เขาก็ได้ถูกลูกน้องคนสนิทหักหลัง และขโมยทรัพย์สมบัติของเขาทั้งหมดหลบหนีข้ามโลกไปที่อาร์เจนตินา สมบัติทั้งหมดของฮิตเลอร์ได้ถูกเก็บซ่อนไว้ที่นี่ โดยที่ตัวของโนแลนรู้ข้อมูลนี้มาด้วยความบังเอิญ เนื่องจากเขาได้เข้าไปในห้องของพ่อตัวเอง และก็ได้ปานาฬิกาเรือนโปรดของพ่อทิ้งทำให้เห็นตำแหน่งที่ตั้งนั้น ทั้งสองคนก็เลยพากันเดินเข้ามาในป่า และมุ่งมายังตำแหน่งตามที่นาฬิกาบอก แต่เมื่อมาถึงทั้งคู่ก็ไม่เจออะไรเลย ฮาร์ลีย์นั้นเดือดมากๆ ที่โนแลนพาเขามาเสียเวลาในป่าที่ไม่มีอะไรเลยแบบนี้ ซึ่งฮาร์ลีย์ก็คิดว่าโนแลนนั้นพาเดินเข้ามามั่วด้วยความโมโหก็เลยปาเข็มทิศของโนแลนลงไปที่พื้น แต่เมื่อปาลงไปดูเหมือนว่าเข็มทิศนั้นจะไปกระทบกับเหล็กอะไรบางอย่าง ทั้งคู่ก็เลยพากันปัดดินที่พื้น ซึ่งในที่สุดทั้งสองคนก็ได้เจอทางเข้าคลังสมบัติของฮิตเลอร์แล้ว ทั้งคู่ได้ลงไปที่ด้านล่าง ซึ่งด้านล่างก็มีทรัพย์สมบัติของฮิตเลอร์มากมาย แถมเป้าหมายของพวกเขาก็อยู่ที่นี่ด้วย ไข่ของคลีโอพัตราใบที่ 3 นั้นถูกเก็บไว้ที่นี่ แต่ก่อนที่ทั้งคู่จะได้ไข่ใบนี้ไป เหตุการณ์เดจาวูก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง เดอะบิชอปได้โผล่ตัวออกมาพร้อมกับปืนที่จะชิงไข่ใบนี้ไป ได้บอกกับโนแลนว่าคิดหรอว่าเธอจะเชื่อคำพูดของโนแลน เธอนั้นรู้อยู่แล้วว่าโนแลนโกหกก็เลยสะกดรอยตามจนมาถึงที่นี่ และตอนนี้ไข่ใบที่ 3 ก็กำลังจะเป็นของเธอแล้ว แต่ก่อนที่เดอะบิชอปจะได้ไข่ไป จู่ๆดาร์ตและคนของเธอก็ได้บุกเข้ามาโจมตี ซึ่งดูเหมือนว่าดาร์ตก็จะสะกดรอยตามเดอะบิชอปมาเช่นกัน ดาร์ตนั้นโจมตีทั้ง 3 คนทันทีที่เห็นทำให้ทั้ง 3 คนต้องร่วมมือกันเพื่อหลบหนีไปจากที่นี่ก่อน ทั้ง 3 คนได้ใช้รถเบนซ์สุดหายากของฮิตเลอร์ที่ถูกเก็บไว้ที่นี่ขับหนีออกไป ซึ่งตัวของดาร์ตก็ได้ใช้รถที่จอดอยู่ที่นี่ขับตามมาเช่นกัน ฮาร์ดลี่พยายามยิงสกัดคนของดาร์ตไว้ แต่กระสุนของเขาก็มีไม่มาก แถมพวกที่ตามล่าพวกเขาก็ยังมีกันหลายคน ซึ่งทางด้านดาร์ตก็ตามมาอย่างไม่ลดละ ทั้งสองฝ่ายได้ขับรถไล่ล่ากันอย่างดุเดือด แต่ด้วยทักษะการต่อสู้ของฮาร์ดลีย์และทักษะการเป็นขโมยของโนแลน ทั้งคู่ก็สามารถจัดการกับลูกน้องของดาร์ตไปได้หลายคน จนเหลือเพียงแค่เธอคนเดียวที่ขับรถตามมา ด้านหน้านั้นเป็นเหวน้ำตก แต่เดอะบิชอปก็ไม่ลดความเร็วเลย เธอได้บอกกับชายทั้งสองคนไปว่าให้กระโจนออกจากรถให้ไกลที่สุด ทันใดนั้นเธอได้ขับรถพุ่งผ่านน้ำตกออกไป ร่างของทั้งสามตกลงมาที่ด้านล่างอย่างรวดเร็ว ซึ่งคนแรกที่โผล่ขึ้นมาก็คือโนแลน แถมเขายังมาพร้อมกับไข่ของคลีโอพัตราด้วย โนแลนนั้นดีใจมากๆที่เขาได้ไข่ใบที่ 3 มาแล้ว เขานั้นหันกลับมาแต่ก็ยังไม่มีใครโผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำเลย โนแลนก็เลยคิดว่าเจ้าพวกนั้นคงตายไปแล้วก็เลยจะเดินหนีไป แต่โนแลนก็ได้เดินกลับมาพร้อมกับวางไข่ลงและกระโจนลงไปในน้ำเพื่อตามหาตัวฮาร์ดลีย์ซึ่งดูเหมือนว่าในใจจริงแล้วตัวของโนแลนก็เป็นห่วงฮาร์ดลีย์อยู่ไม่น้อย แต่ในระหว่างที่โนแลนกำลังตามหาฮาร์ดลีย์ด้วยความเป็นห่วง ชายร่างโตก็ได้เดินออกมาจากป่าด้านหลังของโนแลน ซึ่งเขาก็ได้ถามโนแลนไปว่าโนแลนยอมทิ้งไข่ที่มีมูลค่ามากขนาดนั้นเพื่อตามหาเขาเลยเหรอ ซึ่งนี่ก็ทำเอาโนแลนนั้นเขินไปเลย โนแลนก็เลยพูดกลบเกลื่อนไปว่าเขานั้นลงไปหามือถือต่างหาก ไม่นานนักเดอะบิชอปก็ได้โผล่ตัวตามขึ้นมา ซึ่งเธอก็มีท่าทีที่เหน็ดเหนื่อยมากๆ โนแลนได้ตรงเข้าไปเยาะเย้ยเธอทันทีว่าครั้งนี้เขานั้นชนะ แต่เดอะบิชอปเธอก็ได้สวนกลับไปว่าเธอนั้นมีไข่2ใบ โนแลนนั้นมีใบเดียวเอง โนแลนชนะตรงไหน แต่โนแลนก็ได้บอกว่าถ้าหากเธอไม่มีไข่ครบ3ใบเธอก็เอาไปขายไม่ได้ นั่นแหละคือชัยชนะของเขา แถมตัวของเจ้าหน้าที่ฮาร์ดลีย์ก็จะจับตัวเธอไปเพื่อล้างมลทินให้กับตัวเองอีก ด้านฮาร์ดลีย์ก็ได้เอากุญแจมือออกมา และตรงเข้าไปจับตัวเดอะบิชอปพร้อมกับบอกไปว่าบอกไปแล้วว่าเดี๋ยวมันก็ต้องจบแบบนี้ แต่แล้วฮาร์ดลีย์ก็ไม่ได้ใส่กุญแจมือให้กับเธอ แต่ดันเข้าไปจูบเธอแทน เอาโนแลนนั้นงงเป็นไก่ตาแตกเลย ทั้งคู่ก็เลยเฉลยให้กับโนแลนรู้ว่าทั้งสองคนนั้นเป็นคนรักกัน ซึ่งทั้ง3คนก็วางแผนหลอกใช้โนแลนตามหาไข่ใบที่3มาโดยตลอด โนแลนที่รู้ก็ทำเขาอึ้งไปเลย แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ ทำได้เพียงแค่มอบไข่ใบนี้ให้กับทั้งคู่ไป คู่รักทั้งสองได้จับตัวโนแลนล็อกไว้กับต้นไม้ หลังจากนั้นก็ได้เดินหนีไปพร้อมกับไข่ใบที่ 3 ส่วนทางด้านโนแลนก็ทำอะไรไม่ได้ เพียงแค่มองไปที่ทั้งสองคนด้วยความเจ็บใจ ต่อมาฮาร์ลีย์และเดอะบิชอปก็ได้นำไข่ทั้ง 3 ใบมาขายให้กับมหาเศรษฐีชาวอียิปต์ โดยที่ไข่ทั้ง 3 ใบก็ได้ถูกนำมามอบให้กับเจ้าสาวอย่างอลังการ แต่ความแสบของคู่รักทั้งสองมันก็ยังไม่จบ เพราะว่าทั้งคู่ได้ส่งข้อมูลให้ดาร์ตมาที่นี่ด้วย ซึ่งดาร์ตก็ได้มาจับมหาเศรษฐีชาวอียิปต์คนนี้และก็ได้นำไข่ทั้ง 3 ใบกลับไป ส่วนทางด้านฮาร์ลีย์และเดอะบิชอปก็ได้เงิน 300 ล้านมาใช้อย่างสบายใจ โดยที่เรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมดก็เป็นแผนของทั้งคู่ ซึ่งมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแผนที่ดีเลย จนทำให้ทั้งสองคนได้เงิน 300 ล้านมาใช้อย่างสบายใจ ตัดภาพมาที่บาหลี 6 เดือนต่อมา คู่รักทั้งสองได้มาว่ายน้ำที่นี่อย่างชิลมากๆ แต่เมื่อทั้งสองคนกลับขึ้นเรือมา ทั้งคู่ก็ต้องเจอเข้ากับชายหนุ่มที่พวกเขาเพิ่งเล่นงานไป โนแลนนั้นตามสืบจนรู้ที่อยู่ของทั้งสองคนและก็ได้มาดักเจอที่นี่ โนแลนก็ได้บอกทั้งสองไปว่าเขาไม่ได้โกรธอะไรหรอกนะ แต่เขาก็แค่ส่งข้อมูลเงินฝากของทั้งคู่ให้กับดัสไป ซึ่งดัสก็ทำการยึดเงินทั้งหมดไปแล้วด้วยทำเอาทั้งสองคนนั้นโกรธมากๆ แต่โนแลนก็ได้บอกกับทั้งสองคนไปว่าเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อเอาคืน เขามาเพื่อชวนทั้งคู่ไปทำงาน เนื่องจากได้มีคนว่าจ้างงานมา ซึ่งมันเป็นงานที่ยากกว่างานก่อนหน้านี้มากๆ โนแลนก็เลยมาชวนทั้งคู่ไปร่วมงาน แถมโนแลนยังขู่ไปอีกว่าดัสก็กำลังมาที่นี่เช่นกัน ซึ่งถ้าหากทั้งคู่ไม่รีบตัดสินใจ ทั้งสองคนก็จะต้องถูกจับกุมตัวแน่ๆ ตอนแรกฮาร์ลีย์ก็ตอบปฏิเสธทันที แต่ดูเหมือนว่าเดอะบิชอปนั้นจะสนใจ ก็เลยตอบตกลงที่จะร่วมงาน หลังจากนั้นพวกของดาร์ก็ได้เดินทางมาถึงเรือของทั้งสองคน แต่เมื่อมาถึงก็ไม่มีใครอยู่บนเรือลำนี้แล้ว โดยที่จอมโจรทั้ง 3 คนได้หลบหนีไปก่อนหน้านี้ ทั้ง 3 คนได้มาปรากฏตัวที่ปารีส และพวกเขาก็ได้เริ่มแผนการปล้นอีกครั้ง ซึ่งเมื่อจอมโจรทั้ง 3 คนร่วมมือกันก็คงไม่มีอะไรหนีพ้นเนื้อมือของพวกเขาไปได้ หลังจากนั้นหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Red Notice โดยที่หนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.2 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไปถึง 92% เลยนะครับ ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงมากๆ ซึ่งก็เป็นเครื่องการันตีที่ดีเลยว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่สนุกมากเช่นกัน ยังไงทุกคนอย่าลืมไปหาดูแบบเต็มเรื่องกันให้ได้นะครับ เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อๆไปด้วยนะครับ ซึ่งพวกเราก็หวังว่าผลงานของพวกเราจะสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยเช่นเคย สุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากกันไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟนะครับ ขอบคุณครับ